สวัสดีครับยุ่นนะครับช่วงนี้ก็โควิดซาลงแล้วนะฮะผมก็กลับมาถ่ายละครถ่ายซีรีส์เหมือนเดิมแล้วนะฮะไอเวลาพักผ่อนเวลาออกกำลังกายของผมเนี่ยมันก็น้อยตามลงไปด้วยนะฮะผมก็เลยต้องมีตัวช่วยหนึ่งนะครับนั่นก็คือ Risze Coffee นั่นเองครับถามว่าช่วยเรื่องอะไรเดี๋ยวผมมาบอกครับแต่ปกติแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ทานกาแฟหรือว่าหลายๆคนก็จะรู้นะผมไม่ค่อยทานกาแฟนะว่าตื่นเช้ามาอะไรเงี้ยแต่ว่าผมต้องเปิดใจทานให้ตัวนี้เลยนะครับคุณสมบัติของเขานั่นก็คือไม่มีน้ำตาล0แคลอรี่มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระและยังมีคอลลาเจนอยู่ในกาแฟด้วยนะครับทำให้ผิวไม่หมองคล้ำนะครับสำหรับใครที่กลัวว่าทานกาแฟแล้วทำให้ผิวหมองคล้ำเนี่ยตัวนี้หายห่วงครับไม่มีฮะและก็ยังคาเฟอีนต่ำด้วยนะครับไม่มีผลต่อระบบประสาทด้วยครบจบในตัวเดียวครับ Risze Coffee นะครับเดี๋ยวผมลองทานให้ดูสักหนึ่งซอง มาเริ่มกันเลย1ฟองครับ เทไปในน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนนะครับ นี่เป็นผงสวย แล้วก็ชงกันเลย ดูใกล้ๆสีสวยซะด้วย คนเสร็จแล้วเนี่ยดื่มได้เลยครับออกไปทำงานได้เลย ไปทำงานกัน ริสเซ่คอฟฟี่อย่าลืมไปหาซื้อกันเยอะนะครับ